สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านค่ะ มาฟังกันค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างมีโชคมีลาภหรือไม่หากมีโชคมีลาภโชคลาภของท่านนั้นจะมาในรูปแบบใด เรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรนะคะงานของท่านจะดีขึ้นและสิ่งที่ท่านทำก็มักจะประสบความสำเร็จหากคาดหวังสิ่งใดขอเพียงท่านทำเต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจทำเต็มที่ท่านจะได้มาในที่สุดสำเร็จในที่สุดช่วงนี้ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะขยันพร้อมสู้พร้อมลุยเป็นช่วงที่คนจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยนะคะแก้ไขกับปัญหาเก่งสติปัญญาดีมีดวงได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าและที่สำคัญท่านก็ทำได้ดีแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ทันเวลามีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวหรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำในเรื่องที่ท่านนั้นมีความรู้มากกว่าเขาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะแต่หากไม่ไหวอย่าฝืนนะอย่าเกรงใจไม่ไหวห้ามฝืนเด็ดขาดการงานของท่านในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายมากๆนะคะคนเดียวทำงานหลายหน้าจะได้ช่วยเหลือแก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมีดวงได้รับผิดชอบงานที่คนอื่น ทำผิดพลาดนะคะคือพูดง่ายๆเขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายให้ท่านนั้นแก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดและผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งงานนี้ไม่ใช่งานที่ท่านได้รับผิดชอบเป็นประจำด้วยใหม่จริงๆสำหรับงานในช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้นะคะการทำงานของท่าน ท่านจะคือพูดได้ง่าย ท่านจะประมาทการทำงานไม่ได้เลยค่ะ หากมีงานที่สำคัญสำคัญในมือ เร่งทำให้จบเร่งเคลียร์ให้เสร็จ เร่งเคลียร์ให้จบนะคะ หากค้าขายในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านมีออเดอร์ที่ค้างคาก็ให้รีบเคลียร์ออเดอร์ให้จบซะ เพราะว่าอะไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิก ซึ่งเกี่ยวกับการทำงาน อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น การทำงานท่านจะประมาทไม่ได้เลยนะคะ ปัญหาจะมีมาเป็นระยะระยะ แต่ว่ามักจะเป็นปัญหาที่จุกจิกกวนใจมากกว่า แต่ว่าข้อดีในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะอึดถึกทน ทำงานเก่งคนอื่นทำงานไม่ได้ ท่านทำได้คนอื่นยาก จะง่ายสำหรับท่าน ส่งผลให้งานของท่านนั้นเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้ท่านจะรับมือกับงานได้ดีมาก ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมและไว้ใจ แต่บอกเลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้เหนื่อยและวุ่นวายมากๆ ทำงานไปนี่ก็ใช้ความคิดไปด้วย มีดวงได้ทำงานยากงานหิน มีดวงได้ทำงานที่ยากๆ ซึ่งเป็นงานที่คนอื่นแล้วส่ายหน้า แต่ว่าท่านจะได้ทำ ต่อให้ไม่อยากทำ ก็ไม่สามารถปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงได้ ช่วงนี้หากท่านพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะ ถ้าท่านทำเต็มที่ สุดท้ายแล้วท่านจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภ เป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์คำพูดคำจาก็ดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงระยะเวลานี้ยังคงโดดเด่นนะคะ ทั้งการงานและคำพูด พูดจาดูน่าเชื่อถือ พูดอะไรออกไป คนเขาก็จะเชื่อและคล้อยตามในสิ่งที่ท่านพูด ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญ ให้ท่านพูดคุยได้เลยค่ะ อย่าชักช้าเด็ดขาด ก่อนที่ท่านจะเข้าไป พูดคุยเรื่องนั้น ท่านก็จะต้องซักซ้อมคำพูดเตรียมคำพูดให้ดีๆ แล้วเข้าไปพูดคุยนะคะ และอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอย่านิ่งอย่าเงียบไม่ต้องเกรงใจ ของานขอโอกาสได้ทั้งสิ้น อะไรก็ตามที่ท่านจะต้องพูดคุย มักจะสำเร็จขอเพียงท่านทำเต็มที่ ต้องในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านต้องเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามีอะไรให้ทำท่านได้ทำมากขึ้น คิดเยอะคิดมาก เหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควร ปัญหาก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ คนรอบข้างมักจะนำพาซึ่งปัญหามาให้ท่านต้องตามแก้ไข คอยทำให้ท่านอึดอัดโมโหหงุดหงิดลำบากใจ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ ปากมีเสน่ห์แต่ระวังปากจะพาซวยในเวลาเดียวกันเพราะพูดไม่รู้จักคิด ในที่สุดในช่วงระยะเวลานี้ทุกๆปัญหานะคะ ที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้รับมือได้ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับงานในช่วงระยะเวลานี้คือพูดได้ง่าย จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีดวงจะมีรายท่านมีดวงจะได้เงินเพิ่มนะคะมีข่าวดีด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำเร็จพูดคุยเจรจาต่อรองสำเร็จและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ยังคงมีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินนะคะคนในครอบครัวจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างการเงินอยู่ในช่วงของเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปก็จริงแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องจัดการกับรายจ่ายต่างๆได้ดี การเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือนะคะ คนในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรอดปลอดภัย บางเรื่องไม่น่ารอดก็รอดโดยปาฏิหาริย์เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีปัญหามักจะมีทางแก้ทางออกเสมอ เงินกำลังจะขาดมือก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งนะคะและที่สำคัญคนในบ้านบางคนจะคอยช่วยเหลือท่านดีขึ้นค้าขายค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยขายได้มีกำไรนะคะ มาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นรายจ่ายบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้จะสูงขึ้น รายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายการเงินค่อนข้างที่จะ รายจ่ายเยอะ การเงินรั่วไหล นะคะมักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายออกไปเป็นระยะระยะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากอย่าเพิ่งทำตามกิเลสตัณหาอย่าได้ประมาทการใช้เงินเพราะว่ารายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาเป็นระยะระยะข้อดีท่านยังคงหมุนเงินได้ แต่ท่านจะเหนื่อยกับการหมุนเงินพอสมควรเพราะว่าบางช่วงรายจ่ายจะเข้ามาตรงกันพอดีช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะแนะนำให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองให้อยู่ห่างๆคนที่คิดลบอยู่ใกล้ชิดคนที่คิดบวกพยายามดึงเรื่องราวดีๆเข้ามาหาตัวนะคะดึงพลังงานดีๆเข้ามาหาตัวแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนสิ่งที่ไม่ดีจะออกไปค่ะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนนิดนึงนะคะอย่า เชื่อใจคนมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปเพราะว่าท่านมีดวงเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียมีดวงถูกหลอกถูกโกงมีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองนะคะอย่าไว้ใจคนมากนะคะเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนแรก หากอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็สามารถเสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตา อยู่ใกล้ชิดเพื่อนเขาก็เมตตา เขาก็รักใคร่ช่วยเหลือดีนะคะ มีเสน่ห์ชวนมองดึงดูดเพศตรงข้าม จะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ แต่ท่านอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ราบรื่นขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่ แต่หากอีกฝ่ายมีปัญหา อีกฝ่ายก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้ในบางเรื่อง มีงอนกันบ้างแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันใหญ่โตบานปลายนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ธรรมดาของชีวิตคู่ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้ามีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ พยายามทำงานไปด้วย ดูแลสุขภาพไปด้วย ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังภูมิแพ้กำเริบ ความดันกำเริบนะคะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อย และผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น สวัสดีค่ะ